สบายดีมื้อนี้มาพบกันอีกครั้งกับทีมงานหลานช่างอเสของพุกเฮ้าที่นาเอาสิ่งดีๆดีมีคุณค่าและประโยชน์ด้านไอทีอิเล็กทรอนิกส์มาเล่าสูกันฟั่งเนาะสําหรับคลิปนี้มาพบกับสันสวยคือเก่าคลิปนี้เขาจะมาเบาเกี่ยวกับเครื่องสแกนาลนิมวมือยี่ห้อฮิว e ิชันเนาะหน่อยกระทันหัดแต่มฟังสันโดดเดน่นลายอย่างอยู่ในโตเครื่องเนาะเครื่องฮิวิชันตัวนี้มันสามาัดห้องครับเออมันสามารถ สแกนไายนิ้วมือได้สแกนใบนาได้และบัดรได้ซึ่งห้องฮับใบนาได้ถึงหาลอยใบนาและสแกนลายนิ้วมือได้ห0 0่งพันไนิ้วมือนาและตอนนั้นห้องฮับบัตดรได้อยู่1,000บัตและเครื่องตัวน,นี้มันจะมีไวไฟในโต๊เนาะและยังสามารถ อันนั้นยังจะมีหูพอทหับพอทแล็ปพอทแล่นอย่างน้อความละเอียดของความละเอียดของเครื่องตัวนี้เหม็นช่องลนันช่องลันพิกเซลเนาะต่อไปเฮามาบึงอยู่ในกล่องในเลยเนาะว่าทางหัวง,งานเป็นมีย่มย,ยังไม่เฮาเหน่ดแล้วเฮาจะไปบอกวิธีต่อ,อยังติดเอ่อที่วิธีต่อวิธีตังยังเลยเนาะ เปิดกล้องออกมาหน่เนาะมันจะเห็นโตเครื่องนี่คือเครื่องสกแกนลายนิ้วมือเนาะนี่คือเครื่องสกแกนลายนิ้วมือหนะ้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะนี่หนึ่งัวเครื่องซ้ายตัวนี้เนาะซ้ายตัวนี้สําหรับซุปซุปไผ่เหลียงเนาะจนไยเฮาสิบอกวิธีต่อเน,นี่ยมันต่อไปอัแนแมนอันนี้แมนค,มนะคู่มือเนาะปุ่มคู่มือที่เป็นแถมมาให้ปุ่มคู่มือแหละ ตัวนี้จะเป็นหวัวน,นัวนบเตอร์เนาะหัวเตอร์จะวนมาจะหัวนับเต๋อสิบช่องวนเนาะวนน,ะวนับเตอร์เนี่ยตัวนี้แมนคาจับเนาะเวลาที่เข้าไปติดตั้งเลยเข้าจะเอาตัวนี้จับกับฟ้าแหลเกาะตัวนี้ใส่เนาะสำหรับเครื่องเขาจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ฮายางกับฮาทั้งอันนี้เนาะฮาทั้งคู่มือนี่เนาะ ต่อไปเราจะมาเบ่งวิธีต่อหรือติดตั้งนี่เนาะชุดนี้เนาะชุดนี้เสร็จชุดนี้เสร็จแล้วและเอาหัวอดับเตอร์12โวลตนนี่ เตอสองวนมาซุบสน,นิและเสียไฟขึ้นเลยเนาะเสียไฟแล้วห้องลอดทาลอดทามันขึ้นนะเนาะเนี่ลามขึ้นมาหน้าจ้มันจะขึ้นนั่งดีเนาะแต่ห้องลอดทา เราาบึ้บหนึ่งทาตัวเครื่องมันขึ้นมา <c oughs> ตัวเครื่องมันขึ้นมาแล้วมันจะให้เข้าใส่ใส่รหัสผ่านเนาะใส่รหัสผ่านเข้าตรงใส่ตัวเล็กและตัวอักษรเนาะ มันตัวนี้เขาสามารถกดเปลี่ยนตัวนี้มันจะเปลี่ยนนี่ได้เนาะ a b แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวตัวนี้ได้เป็นตัวเลขนะเขาจะใส่ใส่รหัสผ่านนี่ก่อนเนาะใส่ไปเลยเนาะเอ้าคันจะเปลี่ยนพิสต์ต์หน่อยก็คือกดตรทงๆนี่เนาะ o. ยมาๆใช้ตัวเลขกดเปลี่ยนตัวเลขคือกดตัวนี้นะสามหเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ เอหาใไซรหัสเรีบเยบร้อยแล้วเ้าก็กดโอเคไปเลยเนาะกดปั๊บแล้วมันให้กดอีกเถื่อทีเถื่อหนึ่งเนาะมันตรงได้กดช่องเถื่อพอกดม่านนี่แล้วเนาะมันจะหายไซรหัสหย,ยืนยันที่เขาใไซไปม่งกีดนี่เนาะก่อนเ้างทีกดได้ห้าต้องมาเปลี่ยนเป็นตัวเล็กก่อนเนาะ กดโอเคไปเลยเนาะพอเขามานี่แหละมันจะให้เขาท้าม่าให้เข้าใส่ภาษาเนาะเข้าสีไซเขาถนัดภาษาได้ก็ใส่คือใส่ภาษาหน่อเนาะคือเข้าบดสนัดภาษาอังกฤษเขาสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะพอกดมาใส่ภาษาไทยแล้วกดโอเคไปเลยเนาะแล้วก็กดโอเคอีกบัดหนึ่งแล้วมันจะทาม ว่าให้ให้เฮาเลือกเครือข่ายเนาะเพราะว่าในต้นตังแล้วมันจะบอกให้นันเบิดเขาจะมาเลือกเครือขา่ายตังเครือข่ายนี่เลยเนาะคือมาตัางใส่ไวไ,ไฟแล้วกดโอเคไปแล้วมันจะเคียนใช่ป่ะเพิ่มไวไฟเขากับเพิ่มไวไฟไปแล้วมันให้ปอนรหัสไวไฟ,ไฟเออปอนซื้อข้องไวไฟเขาจะใช้ซื้อไวไฟเนาะ หอน,นี้แล้วมันจะให้เข้าใส่ซื้อ wifi เนาะมันจะให้เขาใส่ซื้อ w i f i เพราะมันจะขนหา้ามพนคือโทรศัพท์พอพิมพ์ซื้อ wi-fi เรียบร้อยแล้วเขาก,กดโอเคไปเนาะกดโอเคพอใส่ซื้อ w i f i แล้วกดโอเคมนแล้วมันจะให้เข้าใส่รหัสของ wi-fi อีกเนะาะเขาตีรหัส wi ไฟเข้าไปเลยพอใส่รหัส wi-fi เรียบร้อยแล้วเขาก,ก็กดโอเคไปเลยเนาะเนี่ยมันกำลังเสื่อมตอ่อ กับไปใสเนาะตอนนี้มันเชื่อมต่อสำเร็จแล้วเนาะเอากดถัดไปเลยกดโอเคมามันห้เหลือกดโอเคไปเลยใส่ซือ้อเอาบปใส่ก็ได้มาวันนี้แล้วมันจะให้เฮามันจะมีสแกนใบหนาสแกนลายนิ้วมือและสะแกนบัตรเนาะขันเฮาซีสแกน ใบหนาให้กดหนึ่งสกแกนลายนิ้วมือให้กดสองเขามาเอาสกแกนใบหนากับสกแกนลายนิ้วมือก็ได้นะกดหนึ่งไปมาสกแกนใบหนาเขาเลยมันจะเคียนใช่ป่าบันทึกภาพหรือไม่เนาะเขากดบันทึกไปเลยเนาะ หลังจากได้สแก,กนใบหนา้าเรียบร้อยแล้วแล้วเขามากดช่องคือสแก,กนลายนิ้วมือเนาะมันจองมาเลยให้เขาสแก,กนหนึ่งสองสามมันจะเขียนส่กกนวนเพิ่มแล้วเพราะว่าพอเขาสแก,กนลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วเนาะเขากดหนึ่งในกเมนสแกนใบหนา้ากดช่องเมนสแก,กนลายนิ้วมือแล้วก็มาตึบมาอันนั้นบัตรบบน,นี้นะมากดเลขสามเนาะแล้วมันจะใไฮบอนรหัสบัตรใช่เนาะ เขาถาบใช่เลยนะเนาะเขาถาบใช่แล้วรหัสบัตรมันจะขึ้นเนาะกดโอเคเลย KPI อัวบัตรนั่นนั่นเขาบัตรเขายั้งเรียบร้อยหมดเลยเนาะมีบัตรมีเอใบหน้าแล้วก็สกแกนลายนิ้วมือเนาะแต่เขาสิเขามีนูแบัน,นี้มันตรงในพนันเขามากดโอเคนิ่นไวนะ้เนาะแหลสมัดเพิ่ม สเกล,ลนี้วมือจะสามารถเขาไม,าม่ไม่นู่นนี่ได้เลยเนาะบัดน,นี้เขามาเบิ่งพังสันอยู่ในนี่เนาะมันจะมียังไงหนึ่งนี่คือผู้ใส่เนาะเพิ่มผู้ใส่ผู้ใส่มันจะมีทีเฮาอันนี้มามีใบหนามีอันนั้นผู้ใส่มียังไงอันนี้มูดตรวจอินเทอร์เน็ต มีต่างคา่าต่างค่าระบบข้อมูลระบบระบบข้อมูลระบบมันจะมีขึ้นค่าห้องงานเียเนาะอยู่นี้เนาะแต่ห้าอันนั้นเฮาก็ขึ้นค่าห้องงานได้มันจะมีอยู่หนึ่ง ส3 4 5 6มันจะมีอยู่หาหกเมนูเนาะพังสันมันอยู่ในนี่นะเขาไปแต่ละเมนูมันจะมีอันนั้นไลยอยู่สำหรับคลิปนี้จะอันนั้นเบ์ทนิแตะและคลิปต่อไปเขาจะไปบอกวิธีเพิ่มข้อมูอนเขาคอมเนาะ